สวัสดีทุกคนด้วยผมก็ดีนะครับเรากลับมาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้มันจะแบบมาแนวแบบรวยนิดนึงนะพอดีแบบที่บ้านเป็นคนรวยครับ
Yeah มันเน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 โยโยมันเนมันเนมันเน
เดี๋ยวลืมเสกมันนี่เดี๋ยวนี่ไงมันนี่หุงพอดีแบบที่บ้านแบบมีตังค์แบบ20 บาทนะครับไม่พูดเยอะเนี่ยเอาไปเลยน้อง
เออก็แบบ
รวยจัด
20 บาทมันหลายใบยังวะ
<laughs>
เงินว้าว
รวยไหมล่ะเป็นไงล่ะคนรวยก็งี้แหละนะบอย บอยเข้าใจกับว่าคนรวยเป็นยังไง <laughs> วันนี้นะครับเรามาเปิด Lucky Block Arc Star กันนะครับผมวันนี้เรามาสู้กับเงินกันนั่นเองเป็นไง skin เงินของเรารวยกว่าเราอีกนะเรานี่ยาจกนะครับผม โดนเงินฟาดใส่หน้าตายเลยบอย
ยังวะเนี่ยดูดิ
เขาเอาเงินฟาดใส่หน้าเราโอ้โหดูดิโอ้ย
เจ้า
วางอ่ะสลับกัน1 2 3ปึ๊บวาย
อ่ะมาละ หนึ่ง สาม กูจะ
โดนแอนวิวอ่ะ เอ้าอันเดียวกันนี่เอ้ยข้างบนมีอะไรอ่ะ
ได้เหมือนกันเลยที่
อันนี้ไงมีหนังสือ อุ้ยเป็นหนังสือ enchant แต่ว่า
ไม่เห็นดีเลย
เลเวลไม่พอ
เปิดอัตราทายาใส่เดี๋ยว
โอเคครับเปิดตามปกติดีกว่านะครับผมมาว้าวว้าย
ยัง
จะเอาอะไรฮะ ล่มชูชีพแรกไม่มีสักอย่างเลยเนี่ยโอเคสรุปว่า NPC ตัวนี้เกลือนะฮะยิงกันไปทิ้งเลยยิงกันไปทิ้งอ้าย
ใน NPC ตายละ
อุ้ยธนูโหดจัง
เออไม่มี damage ด้วยเฟรมหนึ่งก็บอกแล้วมัน
โอ้ กากว่ะแต่มันติดไฟนะนี่ของแท้มาเปิดบนต้นไม้อุ้ยอุปกรณ์หิน
เจอลูกมึงเจอลูกกู
damage 5แต่ว่าเหล็กเรา6โอ้ยทิ้งไปว้ายเอ้ยอะไรอ่ะธนู
เนี่ยอันนี้ของจริง
Arc Star Star Bow เอ้ย soft bow
อย่า
อ๋อธนูดาบมันเป็นทั้งดาบเป็นทั้งธนูเลยนะอุ้ยแก่เรืองแสง
แน่นอน
เฮ้ย
เยเดอร์เขาเท
สวย ปึ๊บไม่เอาเพชรข้างบนเหรอ
ส่วนเราแล้วปะ ส่วนเราปะ
โอ้โหประเด็นคือตอนนี้เรายังไม่ได้ดาบเลยเดี๋ยวบอย
เออ
กูยังไม่ได้ดาบ
ก็มีดาบ
ปึ๊บ
ว้าว
อุ้ยบอยได้ร่มชูชีพที่บอยอยากได้มาว่ะ โอเค
เฮ้ยจริงเหรอกูซื้อต่อ
จริง ไม่ขายนี่เราจะบินไปหาบอยนะครับแบบรวยๆคนรวยเขาบินกัน <laughs> โอ้โหดาวเยอะจัง
จะตาย
ปึ๊บโอ้โห
นะคนรวยเขาบินกันเหรอนี่เจอคนรวยถือปืน
อย่ายิงได้โปรดเดี๋ยวกูได้บ้างนะนี่กูได้แล้วชุดก่อนอะไรไม่รู้มา โอ้ยเจ็บอุ้ย3ดวงเลยอะ ไอ้
เอ้ยบ้าแล้วเป็นไปไม่ได้นะ
กาก ไก่มาโอ้โหยังไก่อะโอ้โหยังไก่อะครับ
โอ้ไก่อะโอ้ไก่อะไก่
<laughs>
ตายนะโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
ชุดเกาะเหล็กโอ้โห
ชุดเกราะมันดีอย่างวะมันถูก
protection 1ดีตรงไหนชุดเกาะกากไม่ดี
กันดาบกันธนู
มันไม่ได้กันนะบอกว่าอยู่บนรถ3ดวง
กูได้แต่ธนูอ่ะ
อันนี้ดาบทิ้งไว้เราดาบลักกี้นะครับ
ไอ้เกียร์ธนูนี่โคตรกากเลย
ดาวมันเจ็บนะ
อย่า เอ้ย
อุ้ยสปอนระเบิดออกมาด้วย โอ้ยสลามเจ็บเจ็บเจ็บ
จับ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 
อะไรอ่ะอ้าย
อะไรวะ
skeleton โอ้ย มองไม่เห็นบอยช่วยด้วย
เฮ้ยกูขึ้นไปบนยานแล้ว
ช่วยด้วย
ยี่
มองไม่เห็น
ไอ้เหี้ย ชี้ขึ้นมาบนยานดิ
มันปลายานสีดำเอ้ยมันปลายานสีดำมันปลาไอ้นั่นสีดำดาว บอยมันตายแล้ว
สวยสวย
โอเค โอ้โห
มีอะไรต่อวะ
ในเรือนี้มีอะไรอ่ะ
โอ้
มันอ๋อมันไม่เปิดแล้วนี่ โอ้ย
อะไรวะไม่มีอะไรทำเลือดไม่นะยานของฉัน
โอ้ย นี่ไงบันไดไม่ใช่นี่ไงมีกล่องมีเพชรในกล่องนี้ก็มีดาวขนม เหมือนแบบเป็นห้องครัวตรงเนี้ยเอาดาวมากินแล้วกันโอเคลงไปตายนะครับลงไปตายให้
มันขโมยของกู
skeleton แดกนะครับเด้ออ้าย
อ้า
รำคาญมันอ่ะมันมืดอ่ะเอ้ยมันกากมันกาก
ข้างหลัง
เออโอ้ย
งั้นก็จัดการมาคนเดียวเพื่อนมันกาก
โอ้ย
อุ้ยว้าวได้แต่ของกระจอก
เข้าตัว เอาคืนมา
ไม่ค่อยชอบบวกเลยว่ะเนี่ย
อ้าวเราได้กางเกงนี้มานี่กางเกงอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่รู้ได้มาได้ไง
ขอหน่อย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 
อ๋อได้มาจากไอ้นั่นไง skeleton
โอ้กูตายแล้วก่อนดิ
โอเค กล่อง อุ้ยกล่องดี กากว่ะ
โอ้ my god เดี๋ยวนะคือ
อันนี้ 100อันนี้
กูไม่ได้อะไรดีกับเขาเลยไงวะนี่บอกกูบอกดวงดีใช่ไหม
วาย เดี๋ยวตอนแรกมึงได้ดีกว่ากูอีกนะอันนี้ random 5ครับ
ตอนนี้มึงเริ่มดีกับกูแล้ว
กูด ก็เริ่มดีนิดนึงนั่นแหละก็ไม่ดีมาก
ทำเสร็จตอนเช้านี่ทำเช้า
มันยังไม่มืดเลย
ไม่มืดไหลมืดตื่นแล้วแหละ
ไหนเรามาเปิดด้วยนะครับปึ๊บ
ทำไมต้องมาเปิดกับเราคิดอะไรกับเราวะเนี่ย
แอนวิล คิดอะไรล่ะเอ้ยกล่อง Villager Change
คิดอะไรกับเราหรือเปล่านายเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย พูดมาก <laughs> อุ้ย
แง่ว่ะ
โอ้โหดูสิเกาะดาวใส่เลยครับผม บอยชุดกรอบไม่ค่อยดีเลยอะ
เชี่ยกูว่ากูจะตาย
สู้ๆนะ
เออโอเค
สู้ๆนะ <laughs>
ตายก่อนที่มันจะระเบิดอีก
หุยน้องแมว น้องแมว mrteekung ไม่ว่านายจะอยู่ที่ไหนเราจะตามนายไปทุกที่
ขอบคุณแต่ว่าไม่ต้องกูเกรงใจ
เราจะตามไปฆ่านายโอ้ยเราลอยได้ โอ้ไม่นะมาติดชนะเอฟเฟกต์ลอยได้มา
ไปเลย
ปึ๊บกล่อง ม้าเหรอโอ้ยติดกล่องโอ้ย
โอ้โห
อะไรฮะ
อะไร
โอเคนะครับกลับมากันอีกรอบนึงนะครับเมื่อกี้เกม crash เพราะว่าดาบเนี่ยผมว่าดาบเนี่ยเราน่าจะใช้ไม่ได้แล้วล่ะคือตีบอยโดนแล้วเกม
ทำไมวะ
crash เลยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวขอบท lucky block ก่อน
ทำไมเราไม่
แม่นอะไรฮะจริงๆบอยไม่ได้แม่นหรอกนะครับเดี๋ยวขวดยานี่เผื่อใครถามนะเราเก็บไว้ใส่ปลาใส่ตัวเองนะเพราะว่ามันจะได้ของดีเองแล้วเอฟเฟกต์ดีด้วย
ใช่หรอ
มากล่องบวก
ใช่หรอ่
ใช อุ้ยบอย fairy ไป
แฟรี่
อ๋อ fairy furry <laughs> เอากินแล้วเพิ่มหัวใจกินไปแล้วอ่ะ
นี่จะมาอยู่กับกูไป
เฮ้ยดาวระเบิดดาวระเบิดอ้าว ดาวไฟดูผิดดาวมันจะมีดาวระเบิดด้วยทุกคน
ไม่เอา
อะไรอ่ะ
อะไรไม่ได้เลย
พอได้ที่เสี่ยงโชคอะอยากได้บ้างอันนี้ดาวไฟนะครับใช่ไหม
โย
ใช่ดาวไฟนะครับ ปาทีติด on fire เลย เฮ้ยอย่า
เดี๋ยวจะโดนเคว่าคุเร่
ไอ้
ยัง
โอ้ยมึงยิงไอ้ตัวเนี้ยเอ้ยไม่นะเราเปิดใช้ดาบนี่ตีอีกแล้ว ไม่เราจะไม่เกมแคส
ไม่ช่วยอุ้ยโอเคช่วยกูด้วย
โอ้ย บอยช่วยด้วยมันปาดาวสีดำใส่เรา
มึงเอาไอ้ตัวสีดำไม่ได้ก็สีดำเหมือนกัน
ว้ายไปแล้ว ไปแล้วโอ้ยเจ็บเจ็บ
อันนี้ไม่เอายากมากเลย
โอ้ยโอ้โห ตาย โอ้ย
ใช่ตาย
บอยดับบอยแรงมากเลยเนี่ย
เอือตาย
โอ้ยไก่ว่ะ <laughs> มากล่องต่อไปเฮ้ยรองเท้าบินได้เจ็ดกูปีนได้แล้ว
ทีป่ะ สักที ถึงเม แต่มึงต้องมีไฟด้วยนะ
เออว่ะอ๋อมีไฟในตัวอยู่2กองกูอะไรจะหมดชาติไหนอะ
โอ้จริงๆกูมีดาบแบบที่กูถืออยู่ตอนนี้มีอีกอันหนึ่ง
เหรออุ๊ยได้นี้มาที่ยิงปืน แรงไหมเนี่ย ไหนลองยิงแกะโอ้น่าจะแรงอยู่นะ
น่าจะแรงด้วยนะน่าจะ
ไหนลองยิงไก่ดูสิ โอ้ยไก่มันดิ้นอยู่นั่นแหละ เจ็บไหมไก่
ไม่เห็นเข้าเลยสักนิด
โอ้ยทำไมอยู่บอย มึน
ฮะ
อยู่ก็มึน
โอ้กูได้ตับซับซ้อนว่ะ
ปึ๊บอะไรอ่ะโอ้ยทองอันนี้เจ็บไหมเนี่ย อ๋อไม่เจ็บไม่เจ็บแต่มึนเนี่ย lucky potion บอยถอดชุดเกราะบอยออกใช่ป่าววะมันมึนอะเพราะอะไรอะงง
นั่นดิ
อุ๊ยเราได้บ้างแล้ววะ มึนอีกแล้วบอยก็มึนเหรอ
โอ้ยมึนเพราะอะไรวะ เออ
อะไรวะ
อันนี้เปล่าวะ
เดี๋ยว อุ๊ยอันไหน
เนี่ย
เออว่ะ
ออกละ
ใช่ใช่โอ้ยเวียนตั๋ว เวียนตั๋ว
เยลโล่นี่มันกูนี่มันฉลาดจริงๆไปดีกว่าไม่อยู่กับมึงละ
ไม่ หายเป็นหัวแล้วนี่ว่ะ
เพราะไอ้นั่นกูเพราะกู
พี่บอยเก่งกันเลยครับผม
ขอบคุณครับ
ถ้าทุกคนเห็นอะไรผิดปกติให้โทษบอยได้เลยนะครับ
ใส่ร้ายจังวะ
แรงว่าแรงเปล่า damage 6เลยนะอ้าย
เขาแค่คือเขาคือหัวใจเองอะ
โอ้ย
แล้วของเราเท่าไหร่
เยอะอยู่เยอะอยู่
อุ้ยไปละไปนรกละบาย
โอ้โห ไปตาย โอ้ยสลามยักษ์ โอ้ยน้อยอ้ายสลามยักษ์ยังสู้ไม่ได้เราจะเอาที่ไหนเอาของที่ไหนไปสู้กับเงินวะ
เฮ้ยกูบินได้ ไปละ
เอาได้รองเท้าพี่ได้เหมือนกันนี่ว่าไม่นะ
ไปลงนรกสักเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ
ว้าย เฮ้ยผมว่าถ้าเราฆ่ามันเราอาจจะได้ดาบที่มันถือได้นะเนี่ยที่มันยิงอ่ะ
กูมีสองเล่ม
ชัวร์
กูมีสองเล่ม
นี่ไงได้แล้วเอ้ยได้เพชร ได้ไหม เหมือนจะไม่ drop ว่ะ
ไม่ได้หรอก ฝันเฟื่องเราอะ
ไม่ drop มัน drop แต่เพชรไม่
อยากได้ป่ะนี่ทีแล้วเนี่ย
จะให้เหรอ
ทำไงดีนะ
อุ้ย
เอาไงดีนะ
อุ้ยเอาไงล่ะไปละเอางั้นแหละ ไปแล้วขึ้นยาน
อ่ะให้ก็ได้
ให้เหรอทำไมให้อ่ะให้ศัตรูอย่างนั้นเหรอ
ก็เอาไปเถอะแพ้ชนะกูก็ไม่สน
นายนี่ช่างประมาทเหลือเกินนะ
เอาไหมล่ะ
นี่ไงมันมีทางขึ้นไปชั้น2
แล้วมึงจะเอาไหมนายตอบฉันมาเดี๋ยวนี้นะไม่ตื่น
แป๊บหนึ่งตอนนี้กำลังทัวร์ยานอยู่ กำลังมาชั้น2นะครับทุกคน มาแล้วมาถึงบอสแล้วในกล่องมี โอ้โห ดูมันให้เราสิ กูขึ้นมาทำไมเนี่ยเอ้ยรองเท้าจะแตก รองเท้าบินจะแตกว้าย
อยากได้ไหมล่ะ Mrteekung
เดี๋ยวค่อยเอาแล้วกันเดี๋ยวขอเปิดก่อนอุ้ยอะไรอะ
โอ้ติสโล
strawberry head ไหนหัวสตรอเบอรี่ อ๋อใช้ไม่ได้เพราะว่าเรามีหัวอยู่ จบแล้ว
ว้าวหัวได้เหรอ
ไม่เราใส่หมวกอยู่
หัวใจ
เอา
โอ้
หัวใจเราวะ
มันกินเสือคางเหรอ
ใช่มันค้าง
โอ้ my god
โอ้โหกล่องอันนี้ทองปลอมทุกคนอย่าตกใจนะ อุ้ย
ของฟอร์มอ่ะ
บอย
ทำไมนายใช้ของฟอร์มแบบนั้นนะฮะ
ได้ jet boots มา2อันว่ะ
ขอไฟหน่อยขอไฟหน่อย
ไฟเหรอ
เออ
เอามาแลกสิสรุปจะให้หรือไม่ให้ตอนนั้นบอกให้
มาเนี่ยมาเนี่ย
ฟังสิ เออดีมากออกไป นายเป็นสู้กับเราแล้ว
การตอบหรอก
อ่าฮะ
ไม่ได้ไฟกูเลย
ล้อเล่น อุ๊ยอะไรยา
เออ
อันนี้ถ้ากินแล้ว ใช่บอกว่ายาร้ายทิ้งไปผมก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าผมไม่รู้ก็ขอโทษด้วยนะ
ทำไมนายไม่ค่อยรู้
มา อันนี้เมื่อกี้
มาร์เก็ต วิเอ้ยอันนี้ไม่ใช่นี่หรอ
โอ้ย market นะตลาดโอ้ยตลาดติดตลาดครับผมติดตลาด <laughs> ตลาดมีอะไรดีบ้างเนี่ยโอ้ยตลาดไม่น่ามีอะไรดีใกล้หมดแล้วนะครับผม20กล่องแล้ว
ฮะ
เกงทองฮะ
อีกกี่กล่องนะ
20กล่อง อุ้ยเคียว damage 10แต่ damage ที่บอยให้มา
20 กล่องกูเหลือ 28
damage 7กากทิ้งไปเลย
ได้
บอยเหลือเท่าไหร่นะ 28
นายปฏิเสธน้ำแดง เออ
ใกล้หมดแล้วครับผมรองเท้าสีทอง ดีกว่าหรือเปล่าไม่สิ jet boots เราดีสุดเพราะมันบินได้นะครับ อันนี้ยากแล้ว
เฮ้ยอย่างวะ
ยาร้ายนี่ไง ถ้าปลาโดนเนี่ย ร้องเลยฮะร้องกัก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 
กักกักไอทีกักทีกักทีกัก
ไม่ใช่ละ บอยกาดนะครับ
มึงสิกาก
วิดาวเก็บไว้ปลาเล่นขำๆวาย
อะไรวะ
ไปแล้ว
ไม่ได้เลย You can be see on your head
ไปจากที่นี่นะฮะเบคอนอุ้ยอุ้ยทำไมอยู่เอฟเฟกต์เราก็เยอะขนาดเนี้ย
อะไรวะ เราก็จะรีบเปิดนะครับผมเพื่อให้ตามพี่เธอทีคงทัน
โอเคเราอย่าให้เอฟเฟกต์เราหมดนะครับเราต้องรีบเปิด โอเคนี่ไง
ต้องรีบก็ได้นะทุกคนเราจะลีลาเหมือนเดิม
อย่างเร็วอะ Amazing Awesome ไม่ใช่ Amazing Awesome
นายด่าเราเร็วเหรอเฮียจัง
ไอ้นะ
นายด่าเราเร็วเหรอ
ไม่ ปึ๊บ
แย่ว่ะนายเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนายพูดคำหยาบออกมาจากปากของนายน่ะ
เราจะฆ่ามันได้ไหมเนี่ยอุ้ยฆ่าได้อุ้ย อุ้ยแต่เอฟเฟกต์อย่างดีอะใกล้หมดแล้วนะ
ฮะ
villager เกลือ
เฮ้ยทีแมวมาทำอะไรตรงเนี้ย
มากัดมึงไง
แย่ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เอาร้อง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 กันดิเจ็บเจ็บโอ้โหร้องจนบิงอะครับ ดาบดีจัด โอเคนะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าผมจะไม่กินเอ้ย <laughs> ผมจะไม่ใช้ดาบอีกแล้วนะทิ้งไปเรามีดาบเนี่ยเคียว10ของเราก็พอนะครับผมมาบอยเหลือกล่องสุดท้ายแล้ว เปิบเรียบร้อยหมดได้ยาดีมาเอ้ยยาร้ายโอเคนั่นแหละนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรอบอยเปิดแล้วก็ไปจัดของรอดีกว่าเลยนะครับผมเอาละครับตอนนี้พวกเราก็จัดของเสร็จแล้วนะครับไปจะไปสู้กับบอสมันนี่กันแล้วนะครับผมก่อนที่เราจะไปสู้กันนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์
เฮ้ย กูเหลือตั้ง 10 กล่องอ่ะ
Subscribe กดแชร์กดติดตามพวกเราทั้งสองคนและส่วนที่เราที่ทำเลยนะผมไปเจอกันคลิปหน้า <laughs> ไม่ใช่
มันจะปิดตัวไอ้บ้า
ผิดโอเคมาบอยเดี๋ยวขอกินเอฟเฟกต์ยาก่อนนะครับผม
นี่
มาแป๊บหนึ่งพอดีแบบเราเป็นพวกเดียวกันนะฮะตอนนี้เราก็ต้องแบบจัดเต็มที่หน่อยมาพอไปแล้วเราไปสู้กับบอสเลยดีกว่าครับผมไปบอย
ไป ไหนเห็นบอสอยู่ไหน
ของเพียบสวัสดีบอสวันนี้โอ้โหมันนี่แจกเงิน
กูวิ่งใส่เลยกูวิ่งใส่เลยมัน
แจกเงินแจกเงินโอ้โห เป็นไงครับมันนี่
อย่ากูว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ตายแล้วแน่เลย
โอเคก็ถือว่าของเราดีไงเนี่ยเราได้เอฟเฟกต์ยาดีเนี่ยเดี๋ยวเราจัดปลายาโชคร้ายนะครับผมบอยลงมา เรียบร้อยโดนแล้ว มันเป็นไรอ่ะโอ้ยตายเร็วๆหน่อย
โอ้ยมือตับไม่ใช่อะไรหรอก
มันเป็นอมตะอะไรมึงไม่เห็นเลือดมันเหรอ
ไม่เห็น
ใกล้ตายเนี่ย ทุกคนครับใกล้ตายแล้วอีกนัดเดียวโอ้ตายแล้ว ยังไม่เริ่มเลยตีกูทำไมเอฟเฟกต์ยากูหายอ่ะแย่ว่ะโอเคนะต่อไปเราก็มาสู้กันต่อนะก่อนจะไปสู้กันผมขอกินยาก่อนเลยครับบอยกินยาให้เรียบร้อยเลยกินยายังบอกเลยกูไม่ยอมจะต้องชนะนะครับเราจะต้องชนะเราจะแพ้คนอย่างมันไม่ได้นะคนอย่างมันนะเราไม่สมควรแพ้มันนะเพราะว่า
ไม่ เข้ามา
ไม่รู้โอเคพร้อมแล้วก็เริ่มเลยครับผม ปั๊บปั๊บไอ้มันหลบอย่างนั้นเหรอ
โอ้โห
นายกล้าหลบยาฉันอย่างนั้นเหรอเฮ้ยโดนป่ะเฮ้ย
แค่ที่นายจะเนี่ย โดน วะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยทำไมกูตีมันไม่ได้วะเฮ้ยกูตีมันไม่ได้
เอ้ย
เฮ้ยกูตีมันไม่ได้ไอ้ที่นี่เกมโหมดปะวะ มึงเกมโหมดเหรอ
เกมหมดอะไรล่ะ ไม่นะเอฟเฟกต์ยาเราหมดแล้วทุกคนเอฟเฟกต์ยาที่เราไปเคียวยาคูณหมดแล้ว แม้
อยู่เฉยอยู่เฉย
แต่ดาวก็ไม่อาจทำอะไรนายได้อย่างนั้นเหรอ
โอ้โหแทนที่น่าจะเนี่ยในการเข้าบ้านฉันยังเหรอ
กูไปแล้วกูยังมีอีกลูกหนึ่ง ไม่กินดีกว่า เราได้จบไปเร็วนะฮะเพราะว่าผลมันก็รู้อยู่แล้วใครชนะนะครับผม
อย่าบอกนะว่า
อ้าวรองเท้าแตกอย่างนี้อ่ะ ตายอ่ะ ก็โอเคนะคลิปนี้เราก็แพ้ไปนะครับเศร้าเลยโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเราส่วนครั้งจะได้ไม่ว่าจะคลิปนี้มาเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย
อ่อนว่ะโอเคจบละบายเจอกันคลิปหน้า